สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE Developer ทุกท่าน วันนี้ผมโจ Tech Specialist จาก SCB TechX นะครับบริษัทใหม่ในเครือของ SCB นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของ Event Driven Architecture สำหรับ Chatbot นะครับสำหรับในหัวข้อของวันนี้นะครับผมจะพูดถึง 4 หัวข้อด้วยกันนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของอะไรคือ Event Architecture นะครับ Event Driven Architecture ที่มีประโยชน์กับ Business Software Engineering หรือว่า Customer Experience กับลูกค้านะครับ และเรื่องที่2นะครับผมจะพูดพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ Line Webhook นะครับเราจะจัดการยังไงบน environment ของ Event Driven Architecture ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในการมีโอกาสในการต่อยอดในอนาคตได้ยังไงบ้างนะครับ หัวข้อที่3นะครับผมจะพูดถึง Open Source ชื่อดังอย่าง Kafka นะครับเราจะเอา Kafka มาใช้ใน Event Driven Architecture ยังไงนะครับเป็นตัวช่วยยังไงในระบบของเราได้บ้างนะครับและหัวข้อที่ 4 หัวข้อสุดท้ายนะครับผมจะยก use case ที่สำคัญนะครับในการวัด Tone and Sentiment ของลูกค้านะครับว่าเราจะวัดความรู้สึกของลูกค้ายังไงให้แชทบอทของเรารู้ว่าตอบได้หรือตอบไม่ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย โดยใช้แชทบอทแบบรูปแบบเดิมนะครับกระทบได้น้อยที่สุด และในหัวข้อแรกของเราในวันนี้นะครับ Event Driven Architecture คืออะไรนะครับ หากเพื่อนๆลองนึกย้อนกลับไปตอนสมัยเพื่อนๆยังเด็กและดูการ์ตูน Tom and Jerry นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าทอมเนี่ยเขาประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นมาเครื่องหนึ่งนะครับเพื่อไล่จับเจอรี่นะครับเครื่องมือเครื่องนี้มันทำงาน ต่อกันเป็นทอดๆนะครับเพื่อผลลัพธ์สุดท้ายแล้วคือการจับเจอรี่ใช่ไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยครับมันถูกส่งต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับเครื่องมือชิ้นนี้เขาเรียกว่า Rube Goldberg Machine ครับ มันเป็นการทำให้ action หนึ่งนะครับส่งผลต่อเนื่องไปยังอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ end result ตามที่เราดีไซน์เอาไว้ ตัว Event Driven Architecture เนี่ยครับมีคอนเซปต์เดียวกันเลยนะครับมันคือการทำให้ทุกอย่างเป็น chain reaction ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ได้ expect result ที่เราคาดหวังตามที่เราดีไซน์เอาไว้ตาม flow ของมัน ทุกอย่างใน Event Driven Architecture เนี่ยจะถูก produce event ออกมานะครับ service service หนึ่งนะครับ produce event ทำให้อีก service หนึ่งรับไปทำงานต่อได้นะครับ ถ้ามองในมุมมองของระบบครับเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเรามีระบบระบบหนึ่งที่คอยให้บริการลูกค้าอยู่นะครับระบบเนี้ยมันก็เสิร์ฟแค่1 touch point ของลูกค้าใช่ไหมครับแต่ว่า ระบบเนี่ยสามารถมีได้หลาย touch point ครับไม่ว่าจะเป็นงานของธนาคารเนี่ยเราสามารถที่จะมีสาขา ATM หรือ Mobile Application นะครับทั้งหมดเนี่ยมันสามารถร้อยเรียงกันนะครับเข้ามาสู่ในระบบเดียวกันนะครับทำให้เกิด context ที่คอยให้บริการกับลูกค้าที่ดีที่สุดรวมไปถึงหา Product ที่ตรงใจกับลูกค้ามากที่สุดได้นะครับโดยการนำเอาทุกอย่างนะครับมาเป็น Analytics ผ่านการ decision ของ System ของเรานะครับทำให้เกิด business outcome หรือว่า customer experience ที่ดีที่สุด ทีนี้ถ้าพูดถึงในแง่ของ Data นะครับ Data เนี่ยเราจะสามารถแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของ transactional data คือ transaction ของลูกค้าปกติใช่ไหมครับ กับอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่ทำ analytics ที่เป็น data warehouse หลังบ้านของเรานะครับ ทั้งสองส่วนนี้ data 2ส่วนนี้จะทำงานประสานกันนะครับ มันจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ มันเหมือนกับ iceberg นะครับ เรามี Data มากมายที่เก็บไว้เป็น Analytics หลังบ้านครับ ถ้าเรามี Big Data Tool ที่ดีนะครับทำ Analyze ความต้องการของลูกค้าออกมาได้นะครับ รวมถึงหา potential business outcome ต่างๆนะครับทำให้เราสามารถพัฒนาระบบได้ดีมากขึ้น ในเรื่องของแชทบอทก็จะเป็นเรื่องของการทำให้ intent ของเราฉลาดมากขึ้น รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรในแชทบอทนะครับ อย่างในตัวของแชทบอทนะครับ เรามี Data มากพอที่เรารู้ว่าลูกค้าเนี่ยคุยอะไรกับบอทอยู่ เราสามารถที่จะเอานำข้อมูลเหล่านั้นนะครับ มา analyze ทาง Analytics ได้นะครับ และทำให้เกิดการพัฒนาแชทบอทเกิดเป็น intent ใหม่ๆ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าได้ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีซอฟต์แวร์ architecture ที่ดี ในแง่ของการดีไซน์ซอฟต์แวร์นะครับเพื่อให้รองรับกับ Event Driven Architecture เนี่ยเราก็อาจจะแบ่งเป็น 2 พวกด้วยกันใช่ไหมครับ พวกแรกก็คือ Monolith กับพวกของ Microservice นะครับ Monolith เนี่ยทุกอย่างเป็น transactional data ที่เก็บที่สื่อสารกันภายใน รู้อยู่คนเดียวรู้อยู่ในภายใน service นั้นๆนะครับทำให้อาจจะมีปัญหาในการต่อยอดทางฟีเจอร์ หรือว่าธุรกิจในอนาคตได้นะครับแนวทางใหม่ๆ ก็เลยพัฒนาไป Microservice มากกว่า แยก service ตามหน้าที่ภาระหน้าที่ของแต่ละชิ้นงานออกมาจากกัน แต่ challenge หนึ่งของการทำ microservice เลยก็คือการสื่อสารระหว่าง microservice ด้วยกันนะครับ รูปแบบการสื่อสารภายใน microservice นะครับแล้วก็สามารถแบ่งออกเป็น 2จำพวกด้วยกันนะครับ เป็นพวกของ synchronous และ asynchronous นะครับ ทั้งสองพวกนี้แตกต่างกันยังไง เพื่อนๆจะเห็นว่าแบบ synchronous เนี่ยมันเป็นการ block resource หรือเราเรียกว่า blocking นะครับ ในส่วนของ asynchronous เนี่ยมันไม่ได้ block resource ครับ เราเรียกมันว่า non blocking ครับ pattern ของการสื่อสารทั้งสองรูปแบบเนี่ยนะครับเราสามารถแยกออกมาเป็น 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ เป็นแบบแรกคือแบบ REST ก็คือแบบ API interface ที่เราคุยกันใน HTTP ธรรมดาปกตินะครับ ในส่วนของแบบ non blocking หรือ asynchronous เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนของ messaging queue แล้วก็บวกในส่วนที่เป็นของ event source นะครับ ทั้ง 3 รูปแบบนี้แตกต่างกันยังไงนะครับ มันแตกต่างกันตามรูปแบบการตอบกลับมานะครับ การตอบกลับมาของ REST เนี่ยมันก็คือการตอบแบบ HTTP response ใช่ไหมครับ แต่ว่าแบบ messaging queue เนี่ยการ request ไปถือว่าจบ แต่ว่าการ response กลับมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุด เป็นอีกหนึ่ง request กลับมาใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นการสื่อสารผ่าน queue นะครับ แต่ว่า event source เนี่ยมันคือการ broadcast event ออกไป โดยที่ไม่ต้องการผลลัพธ์กลับมา เพื่อนๆจะเห็นว่าเราไม่ต้องการผลลัพธ์อะไรใดๆเลยจาก event source นะครับ ถ้ามองในมุมมองของ collaboration นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าทั้งสองรูปแบบไม่ว่าจะเป็น REST หรือว่าแบบ message queue เนี่ยมันเหมือนกับการสั่งการว่าฉันต้องการ data แบบนี้ คุณต้องตอบรับกับข้อมูลกลับมาเป็น command driven นะครับ แต่ว่าในส่วนของ event source เนี่ยมันคือ event driven ที่แค่กระจาย event ออกไปเท่านั้นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องการผลลัพธ์อะไรกลับมา เพียงแต่ว่าเราต้องการ100 flow 100 reaction ให้มันกลับมาตาม result ที่เราคาดหวังเอาไว้เท่านั้นเอง เพื่อนๆจะเห็นว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาของ Event Source เลยคือการที่มันไม่ตอบกลับมา แล้วเราจะมีรูปแบบการจัดการยังไงนะครับในการทำ API testing อันนี้เดี๋ยวเราคอยมาดูกันต่อไปนะครับ เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตัว request response แล้วก็ event source เนี่ยมันต่างกันยังไง ผมจะพาไปดูรูปแบบของการสื่อสารนะครับ การสื่อสารเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบของ request response นะครับ มันก็คือจะแบ่งมันเป็น 2 จุดด้วยกันคือ client กับ server client ก็มีการ request ไปหา server server ก็ตอบกลับมาใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพื้นฐานปกติของ API ธรรมดา แต่ว่าถ้าเป็น event source ครับ มันจะแบ่งไปด้วย 3 component ด้วยกัน ในส่วนของ producer ส่วนของ broker แล้วก็ส่วนของ consumer นะครับ คนที่ต้องการส่งข้อความก็คือ producer เพียงแค่ส่งไปหา broker และคนที่ต้องการก็เพียงแค่มา subscribe จาก broker นะครับ ก็จะได้ data ตาม topic ที่เขาสนใจไปนั่นเอง ในรูปแบบของ request response เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีความเหมือนกับไลฟ์สไตล์ของปัจจุบันนะครับในการโทรศัพท์ไปหาที่ใดที่หนึ่งครับ คือถ้าเราโทรไปที่ใดที่หนึ่งแล้วไม่มีปลายทางรับ เราก็จะสูญเสีย request นั้นๆไปเลยใช่ไหมครับ แต่ว่า event source อะครับมันคือเหมือนกับการส่งข้อความไปทางบุรุษไปรษณีย์นะครับทำให้คนที่ต้องการที่จะรับข้อความเนี่ยก็คือสามารถมารับตอนที่เขา available ได้ มาเข้าสู่ในเรื่องที่เพื่อนๆคุ้นเคยอย่าง Line Webhook กันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเรามีอีเวนต์ต่างๆ มากมายใน Line นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ follow unfollow OA ต่างๆนะครับ หรือว่าการ join group leave group นะครับ การส่ง message ที่เป็น message ธรรมดา หรือว่า post back message นะครับ เพื่อนๆ สามารถดีไซน์ microservice เนี่ยให้เป็นต่อยอดตามภาระหน้าที่ของมันได้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆ ก็จะมี webhook คอยส่งต่อเป็นแบบ point to point ไปนะครับ แต่เพื่อนๆ เห็นปัญหาตรงนี้ไหมครับว่ามันเป็นปัญหาของการสื่อสารแบบ point to point เวลาสมมติเราต้องการเพิ่มความสามารถใหม่ๆให้กับระบบอะไรก็ตามเราก็จะต้องมีการไปแก้ไขตัว webhook นะครับ มันเกิดเป็น dependency นะครับไอ้สิ่งเหล่านี้ครับ มันเรียกว่า tight coupling นะครับ มันทำให้การต่อยอดกับระบบของเราเนี่ยมันยากมากขึ้นนะครับ มันจะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น event driven architecture นะครับ โดยที่มี event broker เข้ามาใช้นะครับ ใน event broker เนี่ยครับ apply รูปแบบของการสื่อสาร producer consumer เลยนะครับ ตัว producer ก็คือ webhook นะครับ webhook จะคอยส่ง event เข้ามาใน broker นะครับ ซึ่งตัวคนที่ service ที่สนใจเนี่ยครับก็จะสามารถที่จะ consume ของจาก broker เอาไปทำงานได้เลยนะครับ ตรงนี้เองตัว broker เนี่ยครับก็สามารถที่จะมีฟีเจอร์ในการ filtering message ได้ ไม่ว่าจะเป็นการ filtering follow unfollow event หรือว่าการ follow หรือจะเป็น message postback event นะครับที่ส่งไปหา NLU processing เพื่อทำการตอบแชทบอทก็ตามนะครับ ทั้งหมดต่างๆ เหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าหากเพื่อนๆดีไซน์แบบ event driven นะครับ และเป็นการลด load การรับภาระหน้าที่ของ service ใด service หนึ่งด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลย ทีนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มี middleware ที่ดีนะครับ middleware ตัวนี้นะครับ มันเป็น open source ชื่อดังที่ผมจะแนะนำมันชื่อว่า Kafka ครับ Kafka เนี่ยเป็น Message Event Broker เจ้าดังที่ถูกพัฒนาโดย LinkedIn นะครับ แล้วก็ทาง Confluent เนี่ยเอามาต่อยอดด้วยการเพิ่ม component ต่างๆ ให้มันกับมันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ source sink เป็น connector ที่เป็นทางเข้าและทางออกให้กับมันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการ manage schema data ที่ไหลภายใน Kafka เนี่ยครับก็จะมี schema registry ที่คอย manage version ของ schema ไว้ใน Kafka นะครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญคือส่วนของ stream processing นะครับ ซึ่งเราจะพูดกันถึงในวันนี้ครับ เราจะทำการ processing data เหล่านี้ยังไงแบบ real time เลยนะครับ ซึ่งการทำ stream processing เนี่ยครับ มันสามารถแบ่งออกเป็น 3 level ด้วยกันนะครับ ใน Kafka เนี่ยครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า KSQL นะครับ ตัว KSQL เนี่ยครับมันถูกพัฒนาให้กับ developer ทั่วๆไปใช้ คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็น Java developer นะครับ เพราะว่า Kafka มันถูกเขียนใน Java หรือ Scala นะครับ มันทำให้มันมี library ที่เป็น Java เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้ KSQL เนี่ยก็สามารถที่จะ dev ด้วยภาษาอื่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ KSQL เนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ จะเห็นว่า Kafka Stream เนี่ยมันจะเฉพาะกับ Java Dev โดยเฉพาะนะครับ KSQL เนี่ยครับมันเป็น syntax ที่ล้อมาจากตัว SQL เลยทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้งานได้อย่างง่ายเปรียบเสมือนการ query ของออกจาก database ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า KSQL หน้าตามันเป็นยังไง อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ คอนเซปต์ของ KSQL ประกอบด้วยการ filtering message นะครับ เราสามารถที่จะ filter เฉพาะ message ที่เป็นเกี่ยวกับ message type ได้ครับ โดยที่ผมอาจจะไม่สนใจ message ประเภท follow unfollow นะครับ ก็อาจจะ filter เฉพาะ message type message เนี่ยนะครับ ให้กับการ process chatbot โดยเฉพาะนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการทำ data transformation นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนแปลงเนื้อข้างในของ JSON นะครับทำให้มันมีลดรูปเหลือเฉพาะแค่ text อย่างเดียวก็ทำได้นะครับ และในส่วนของ data aggregation นะครับ ผมอยากจะรู้ว่ามี post back เข้ามากี่ชิ้น มี message เข้ามากี่ message นะครับรวมถึงมีคนส่งสติกเกอร์เข้ามากี่ครั้งใน 1 ชั่วโมง ก็สามารถทำได้ใน KSQL นะครับ มันเป็น stack ของการทำ real time processing สมบูรณ์แบบนะครับ ที่สามารถ processing ได้แบบ real time นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะ apply ใช้กับใน ecosystem ของ chatbot ยังไงนะครับ ตัว chatbot เนี่ยนะครับก็อย่างที่รู้กัน เรามี webhook ที่รับมาจาก Line Webhook นะครับเราก็จะเอา webhook นะครับเป็นตัว producer ที่ produce ของเข้าไปใน Kafka นะครับ และเราก็จะมี KSQL นะครับที่เป็น engine สำคัญในการ filtering message นะครับ เฉพาะถ้าเป็นในแง่ของ chatbot นะครับแล้วก็จะ filter เฉพาะ message หรือ postback ก็ตามนะครับ ส่งไปให้กับการ process NLU ใน Dialog Flow และการตอบกลับนะครับ NLU processing ก็จะการทำการ produce กลับมาที่ Kafka นะครับ เพื่อให้ message API เนี่ยสามารถรับไปเพื่อส่งหา messaging API ของ LINE ได้ ก็จะเป็นการตอบแบบครบ flow ครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะไม่มีการไหลย้อนกลับเลย ทุกอย่างมันเป็นการไหลทางเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือตัว event source เนี่ยครับมันจะไม่มี feedback ที่ตอบกลับมาใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราดีไซน์ให้มันเป็นการ chain reaction ต่อเนื่องเนี่ย มันก็ทำให้ result ที่ได้เนี่ยมันครบ loop ครับ ทีนี้ มาพูดถึง pain point ที่สำคัญในการพัฒนาแชทบอทนะครับการพัฒนาแชทบอทเนี่ย pain point ที่สำคัญเลยคือการทำให้แชทบอทมันตอบยังไงได้ตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดใช่ไหมครับทีนี้แชทบอทเนี่ยมันก็จะตอบมาในรูปแบบของ confidence level ที่มัน มั่นใจในการตอบนะครับ confidence ที่เป็น 100 หรือ 0 เนี่ยเราค่อนข้างที่จะมั่นใจได้แหละว่าแชทบอทมันตอบผิดจริงๆหรือว่าแชทบอทมันตอบได้จริงๆแต่มันจะมีอยู่ช่วงนึงแหละครับช่วงประมาณ x หรือ y เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยที่มันจะมีปัญหาว่าเฮ้ยบอทมันตอบถูกหรือเปล่าและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมันนะครับคือการตอบแบบ false positive คือหมายถึงการตอบแบบที่ให้ข้อมูลผิดๆกับลูกค้าซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆเลย การที่เราจะมอนิเตอร์ตรงนี้ได้ครับมันอาศัยสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ manual labeling ต้องใช้แรงงานคนในการดู data ทั้งหมดนะครับซึ่งหินมากๆเลยในการมอนิเตอร์พวกนี้ครับหรือการจะเป็นการส่ง survey ไปหาลูกค้าซึ่งก็เหนื่อยกับลูกค้าอีกนะครับที่ทำให้ลูกค้าจะต้องมาตอบแบบสอบถามว่าแชทบอทมันตอบได้มากน้อยแค่ไหนมันจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเรามีระบบที่จะ monitor tone หรือ sentiment ของลูกค้าวัดความรู้สึกของลูกค้าไปเลยว่าลูกค้าเนี่ยรู้สึกยังไงกับแชทบอทของเรานะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะมีการพัฒนาโมเดล เป็น Machine Learning Model นะครับเพื่อทำให้เรารู้ว่าประโยคที่ลูกค้าพูดมาเนี่ยความรู้สึกของเขาเป็นยังไงรู้สึกดีรู้สึกแย่ ตรงนี้นะครับผมมีพูดถึงในปีที่แล้วนะครับตัว Enriching Chatbot Journey with Live Chat Experience ใน LINE Developer Conference เมื่อปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะย้อนกลับไปดูที่ LINE Developer Thailand ใน Facebook ใน YouTube Channel ได้เลยนะครับ ในส่วนของการ Monitoring Tone and Sentiment ที่ตะกี้ผมพูดถึงนะครับ Use case ที่ผมจะยกตัวอย่างเลยนะครับผมจะพัฒนาตัว Sentiment Analyzer ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถบ่งบอกได้ว่าข้อความนี้เป็น positive เป็นกลางหรือว่าเป็น negative นะครับ ตรงนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับในสเปคของ Line API เนี่ยครับเราสามารถที่จะนำข้อความจาก text message นะครับ นำเข้ามาตีความในโมเดลของเรานะครับ ในส่วนของ sticker เนี่ยครับที่เพิ่งเพิ่ม keyword เข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะนำ keyword ต่างๆเหล่านี้ครับเอาไปเข้าโมเดลของเราได้เหมือนกันนะครับทำให้โมเดลของเราตัวนี้สามารถ predict ออกมาได้ว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงนะครับในรูปแบบ architecture นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าผมมีการเพิ่มแค่2ส่วนเท่านั้น มันเหมือนกับการต่อเลโก้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่กระทบอะไรเลยกับ component เดิมนะครับผมเพียงแค่เพิ่มตัว sentiment analyzer เข้าไปนะครับแล้วก็ในส่วนของ service ในการ notify ว่ามี ความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับผ่าน Line Notify ครับผมแค่เพิ่ม2ส่วนนี้โดยที่ไม่กระทบอะไรเลย ในส่วนของการ implementation เลยนะครับผมก็จะ implement ตัว sentiment analyzer ตัวนี้นะครับเพื่อรับ topic ที่เป็นเรื่องของ message เข้ามานะครับวิเคราะห์ผ่านโมเดลที่เราเตรียมเอาไว้นะครับออกมาเป็น positive หรือ negative หรือว่า neutral produce กลับเข้าไปใน Kafka นะครับซึ่งผมก็จะเขียนอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ filter เฉพาะ negative feedback ของลูกค้านะครับเพื่อส่งไปให้ Line Notify เพื่อ notify ไปหาคนที่พัฒนาแชทบอทนะครับเพื่อให้เขามาดูว่าตอนนี้มันเกิดอะไรกับปัญหาอะไรกับแชทบอทของเรานะครับอันนี้เป็น flow คร่าวๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันง่ายมากกับการต่อยอดกับ Event Driven Architecture แบบนี้ ในส่วนของโค้ดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า Service ตัวนี้ผมเขียนด้วย Python นะครับ ผมไม่ได้ เชี่ยวชาญอะไรเกี่ยวกับ Python เลย ในระบบของผมไม่ได้มี Python อะไรเลยนะครับ แต่ผมสามารถที่จะเอา Python ตัวนี้ปลักเข้าไปในระบบ Ecosystem Event Driven ของผมอันนี้ได้นะครับ เพียงแค่ผม consume ของ จากตัว Kafka มานะครับ แล้วก็ process ผ่านตัว library ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Thai Sentiment Model ผมจะ reference เอาไว้ในสไลด์ให้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เป็น open source ตัวนี้นะครับ เวลาเราผ่านโมเดลออกมาแล้ว เราก็จะรู้ว่าข้อความของลูกค้าเนี่ย เป็น positive neutral หรือ negative นะครับ ซึ่งเราก็จะส่งผลลัพธ์ต่างๆเหล่านี้กลับเข้าไปใน Kafka นะครับ ในการ produce กลับไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมจะพัฒนา ผมพัฒนาด้วย Node.js อีกตัวหนึ่งจะเห็นว่ามันแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่มีทำหน้าที่อะไรเลยครับ แค่รับของที่อยากจะต้องการ notify ไปหาคนรับนะครับ ผ่าน Line Notify API นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเขียนแค่ consume นะครับจาก Kafka แล้วก็เรียก Line Notify API ในการส่ง message เท่านั้นเอง ทั้งสอง service นี้เขียนด้วย number of line เท่านี้เองครับ แล้วก็ปลักเข้าไปใน service ที่เป็น existing service บน Event Driven Architecture ของผมนะครับโดยไม่กระทบอะไรเลยนะครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูdemo คร่าวๆกันนะครับว่า มันใช้งานยังไง ครับสำหรับใน demo นะครับผมได้เตรียม OA เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมได้เตรียมแชทบอทเอาไว้เบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะพิมพ์อะไรก็ตามมันก็จะตอบข้อความเพียงข้อความเดียวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้เห็น look and feel ดูนะครับว่าตัว KSQL เนี่ยกับ Event Driven Architecture เนี่ยการที่เราต่อยอดไปตัว Sentiment Analyzer เข้าไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากนะครับผมเข้าไปในส่วนของ KSQL นะครับ KSQL เนี่ยผมได้เตรียม topic เอาไว้แล้วนะครับ topic ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ message นะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เข้ามานะครับ มันก็จะเข้า topic นี้นะครับ ผมใช้ select statement ที่คล้ายๆกับตัว SQL เลยนะครับ แล้วก็เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่ผมพิมพ์เข้าไปในแชทบอทตัวนี้นะครับ มันก็จะมีการ ขึ้นแสดงข้อมูลออกมานะครับ เป็น table แบบเดียวกับ database เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็น table แบบเดียวกันเป๊ะเลย แต่ว่ามันเป็น real time ทุกอย่างมันเป็น real time หมดเลยครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ sentiment analyzer ที่เป็น Python นะครับ ผมมีเขียนในส่วนของการ consume ข้อมูลจาก message ที่เป็น topic topic ที่เป็น message นะครับ แล้วก็ for loop ด้วยนะครับ แล้วก็เอาเข้าตัวโมเดล sentiment analyzer ตัวนี้นะครับ โดย library ตัวนี้นะครับ เป็นชื่อว่า Thai Sentiment นะครับ อยู่ใน GitHub นะครับ ผม reference ในสไลด์ให้แล้วนะครับ แล้วก็พอได้ผลลัพธ์แล้วนะครับ ผมก็จะมีการ produce กลับไปใน topic ที่ชื่อว่า sentiment analyzer ทีนี้เราลองไปเข้าเซิร์ฟเวอร์ไปสตาร์ทกันดูนะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้ Python แล้วก็ sentiment analyzer.py นะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีข้อความเดิมๆเข้ามาอยู่ อันนี้เนื่องจากว่ามันเป็น message event เนาะนะครับ มันก็จะ consume ของเก่ามาด้วย จะเห็นว่าข้อความสวัสดีเจ้าบอทเนี่ยนะครับ มันเป็นข้อความที่เป็นแบบ neutral นะครับ ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าถ้าเราพิมพ์ว่าเราชอบเธออะนะครับ ก็จะเห็นว่าเราชอบเธอเนี่ยมันเป็นข้อความแบบ positive นะครับ เพื่อนจะเห็นว่ามันก็เป็น ผลดีนะครับกับแชทบอทของเรา แต่ถ้าเราพิมพ์ว่าทำไมตอบซ้ำๆล่ะ น่าเบื่อนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน result ของเราเนี่ยครับ เราได้เป็น negative ครับ เห็นไหมตัวนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ในการที่เราจะ monitor แล้วก็ทำให้คนที่พัฒนาแชทบอทเนี่ยเรารู้ตัวนะครับว่าเฮ้ยเราตอบไม่ดีละลูกค้าเริ่มมีความโกรธเกิดขึ้นแล้วนะครับ เอ๊ะแล้วเราจะมอนิเตอร์ยังไงนะครับเราก็ไปในส่วนของการ create ใน Kafka KSQL นะครับ create stream ขึ้นมานะครับ โดย filter เฉพาะ sentiment แบบ negative นะครับ เราจะ list stream ออกมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว stream ใหม่ที่เราเพิ่งสร้างเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับภายใต้ topic ที่ชื่อว่า sentiment alert นะครับ แล้ว ก็จะมี line notify นะครับ ตัวนี้เขียนด้วย Node เราจะมีการ consume จาก topic ที่ชื่อว่า sentiment alert นะครับ และก็ เมื่อใดก็ตามที่มันมี alert เข้ามานะครับ จะมีการเรียก line notify API เพื่อส่งข้อความไปหา คนที่พัฒนาแชทบอทนะครับ ว่าตอนนี้ลูกค้าเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วนะครับ โอเค นี้เราเข้าเซิร์ฟเวอร์ไปอีก shell หนึ่งนะครับ แล้วก็ start ตัว line notify ดูนะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวลองพิมพ์นะครับ มาคุยกันต่อดีกว่าเจ้าบอทนะครับ จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ บอทก็ยังตอบข้อความเดิมๆซ้ำๆนี่แหละนะครับ ผมก็พิมพ์ตอบไปเลยว่าทำไมวันนี้ตอบแต่ข้อความเดิมๆน่าเบื่อนะนะครับ จะเห็นว่า log ของ Line Notify เนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมมันมีการ consume ของมานะครับ และถ้าเรากลับไปดูที่ตัว Sentiment Analyzer เนี่ย เราจะเห็นว่ามัน predict แบบ negative เข้ามาแล้วนะครับ แล้วมันก็ส่งมาที่ตัว Notify API เนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็น negative นะครับ พร้อมกับส่ง Line Notify ให้เราด้วย ซึ่งถ้าเราไปดู Line Notify ของผมเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันถูก Notify มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า use case แบบนี้ครับ มันสามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดได้ ไม่ว่าจะเป็นการ notify ผ่าน Line API ก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็น show dashboard ก็ได้ครับ สิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆดีไซน์ว่าจะให้รูปแบบของการ monitor chatbot ของเพื่อนๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง จาก demo ที่เห็นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นประโยชน์ของการทำ Event Driven Architecture มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะต่อยอดโดยที่ไม่กระทบอะไรกับ service เดิมๆของเราเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มี challenge หนึ่งนะครับของการทำพัฒนาแบบ Event Driven นะครับ การ ดีลกับ Automate Test เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าการ คุยกันแบบ request response เนี่ยนะครับมันได้ข้อมูลตอบกลับมาใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเขียน expect results นะครับเพื่อดูผลลัพธ์ว่ามันตอบถูกหรือตอบผิดใช่ไหมครับแต่ว่าตัว event driven เนี่ยครับมันเป็นการ produce ไปทางเดียวครับแล้วเราจะมีวิธีการจัดการหรือว่า test automate test พวก event driven นี้ยังไงนะครับ เรื่องนี้นะครับจะมีอีก session หนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการทำ automate test ของ event driven โดยเฉพาะเลยนะครับเพื่อนๆติดตามกันได้ใน session ถัดๆไปครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ Event Driven Architecture ใน session นี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีประโยชน์มากเลยกับการต่อยอดฟีเจอร์ใหม่ๆในอนาคตของเพื่อนๆในการทำแชทบอทนะครับหากเพื่อนๆมีคำถามอะไรสงสัยนะครับสามารถทิ้งคำถามเอาไว้เดี๋ยวผมจะตอบหลังจาก session นี้ได้เลยครับขอบคุณมากครับ